Everybody get your fucking hands up.
โอเคครับ ก็กราบสวีดาสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้นะครับก็มาอยู่ที่เกม ROV นะฮะ มาดูกันครับว่าเม็ดเขียวนะฮะ จะได้ยังไงฮะ เออ เม็ดเขียวนี่การทำให้มันได้ง่ายๆนะครับผมไม่ยากเลยนะฮะ แค่มีคะแนนในการเล่นต่ำๆก็ได้แล้วนะฮะวิธีนี้นะฮะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเนาะได้เร็วที่สุดนะครับ ก็ไม่มีสูตรลัดไปมากกว่านี้แล้วนะฮะ สำหรับการได้เม็ดเขียวนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามานะฮะ ก็เดี๋ยวมาเลือกกันที่สมรภูมิกันเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมกดพลาดไปอยู่ที่กรุงเทพเนาะ เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนได้ผมจะเปลี่ยนเป็น เอ่อ จังหวัดอื่นเนาะ กรุงเทพนะฮะ ดูอันดับกันก่อนนะครับผม สำหรับกรุงเทพนะฮะ มันจะมีขั้นต่ำของคะแนนอยู่นะครับผม เออ ตอนนี้ผมเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวนะ มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับผมว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะฮะ โอเคครับ เราก็มาดูที่กรุงเทพกันก่อนเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ลองเลื่อนไปดูฮะ ขั้นต่ำเท่าไหร่ฮะ อันดับห้าสิบนะครับผม อันดับห้าสิบเป็นอันดับที่ แรกเลยนะครับผมที่จะได้เม็ดเขียวนะฮะ แล้วก็ไล่ไปนะครับผมจนถึงอันดับหนึ่งนะฮะ เราติดหนึ่งในห้าสิบเรามีสิทธิ์ได้เม็ดเขียวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค เรามากดพื้นที่อื่นๆนะฮะ แล้วก็มากดเลือกประเทศไทยนะฮะ แล้วเลือกจังหวัดอื่นดูฮะ สำหรับกรุงเทพคะแนน ห้าพัน กว่าเนาะ แล้วดูจังหวัดอื่นนะฮะ คะแนนเท่าไหร่นะครับผม อ่า ตอนนี้นะฮะ คะแนนจังหวัดอื่นได้ สามพัน กว่าเนาะ สามพัน กว่านะครับผม สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เนาะ แสดงว่าผมเล่นอีกแค่เจ็ดคะแนนนะครับผม ก็สามารถที่จะได้เม็ดเขียวแล้วนะฮะ ในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ จังหวัดอื่นๆก็ไปหาได้นะ บางจังหวัดอาจจะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะ สำหรับตัวที่ผมเลือกอันนี้เป็นฮีโร่แวนนะครับ เป็นฮีโร่ที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาเลือกแรดดูนะฮะ แรดนะครับผมจังหวัดสมุทรสาครเท่าไหร่นะฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะฮะ น้อยกว่าแวนอีกนะครับผม สำหรับใครเล่น แรดนะฮะ ก็จะมีสิทธิ์ได้ไวกว่าแวนด้วยซ้ำนะฮะ แต่ในการได้คะแนนนะครับผม ต้องเล่นเป็นโหมดจัดอันดับเท่านั้นนะฮะ โหมดธรรมดาจะเล่นไม่ได้คะแนนนะครับผม ในส่วนคะแนนตรงนี้จัดอันดับเท่านั้นนะฮะ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครที่ยุ ยุ <laughs> ใครที่รู้อยู่แล้วนะครับผมก็เงียบไว้นะฮะ เออ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็เป็นข้อมูลที่ดีเลยนะฮะ สำหรับคนที่อยากได้เม็ดเขียวเนาะ อยากได้มาแบบเท่ๆบ้างอะครับ อย่างเงี้ย เป็นระดับจังหวัดเลยนะฮะ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ สำหรับช่องนี้นะ เปิดมาใหม่นะฮะ ช่องนี้นะครับผม ยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ มีอะไรดีๆจะมาบอกต่อนะฮะ โอเคครับ ยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลานะฮะ เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ
Everybody get your fucking hands up.